ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ภาคผนวกพุทธประวัติตอนที่ แปด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ความแตกต่างกันแห่งพระชนมายุยืนบางพระองค์มีพระชนมายุสั้นพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์คือพระทีปังกรพระโกณฑัญญะพระอโนมทัตพระปทุมพระปทุมุตตระพระอัฏฐสีพระธรรมทัสสีพระสิทธัตถะพระติสสะ มีพระชนมายุแสนปีพระพุทธเจ้าแปดพระองค์คือพระมังคลาพระสุมนะพระโสภิตะพระนารทะพระสุเมธะพระสุชาตะพระปิยทัสสีพระปุสสะ มีพระชนมายุเก้าหมื่นปีพระพุทธเจ้าสองพระองค์คือพระเรวตะ พระเวสสภู มีพระชนมายุหกหมื่นปีพระพุทธเจ้า วิปัสสี มีพระชนมายุแปดหมื่นปีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์คือพระสิขีพระกกุสันทะพระโกนาคมนะพระกัสสปะ มีพระชนมายุเจ็ดหมื่นปีสี่หมื่นปีสามหมื่นปีสองหมื่นปีตามลำดับพระโคดมมีพระชนมายุแปดสิบปี ความแตกต่างกันแห่งประมาณพระพุทธเจ้าบางพระองค์สูง บางพระองค์ต่ำพระทีปังกรพระเรวตะพระปิยทัสสีพระอัฏฐทัสสีพระธรรมทัสสีพระวิปัสสีมีพระศีระสูงแปดสิบศอกหรือสี่สิบเมตรพระโกณฑัญญะพระมังคละพระนารทะพระสุเมธะมีพระศีระสูงแปดสิบแปดศอกหรือสี่สิบสี่เมตรพระสุมนมีพระศีระสูง เก้าสิบศอกหรือสี่สิบห้าเมตรพระโสภิตะ พระอนมทัสสีพระปทุมพระปทุมุตตระพระปุสสมีพระศีระสูงสี่สิบแปดศอกหรือยี่สิบสี่เมตรพระสุชาติมีพระศีระสูงห้าสิบศอกหรือยี่สิบห้าเมตรพระสิทธัตถะพระติสสะพระเวสสภู มีพระศีระสูงหกสิบศอกหรือสามสิบเมตรพระสิขีมีพระศีระสูงเจ็ดสิบศอกหรือสามสิบห้าเมตรพระกกุสันทะพระโกนาคมนะพระกัสสปะมีพระศีระสูงสี่สิบศอกหรือยี่สิบเมตร สามสิบศอกหรือสิบห้าเมตรยี่สิบศอกหรือสิบเมตรตามลำดับพระโคดมมีพระศีระสูงสิบแปดศอกหรือเก้าเมตร ความแตกต่างกัน แห่งตระกูล พระพุทธเจ้าบางพระองค์ถือกำเนิดในตระกูลกษัตริย์บางพระองค์ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะและพระกัสสปะถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์พระพุทธเจ้ายี่สิบสองพระองค์ที่เหลือมีพระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นต้น มีพระโคดมพุทธเจ้าเป็นที่สุดถือกำเนิดในตระกูลกษัตริย์ ความแตกต่างกันแห่งประธานพระทีปังกรพระโกณฑัญญะพระสุมนะพระอนมทัสสีพระสุชาตะ พระสิทธัตถะพระกกุสันทะทรงบำเพ็ญเพียรสิบเดือนพระมังคละพระสุเมธะพระติสสะและพระสิขี ทรงบำเพ็ญเพียรแปดเดือนพระเรวตะทรงบำเพ็ญเพียรเจ็ดเดือนพระโสภิตทรงบำเพ็ญเพียรสี่เดือนพระปทุมพระอัฏฐทัสสีและพระวิปัสสีทรงบำเพ็ญเพียรครึ่งเดือนพระนารทะพระปทุมุตตระพระธรรมทัสสีพระกัสสปะ ทรงบำเพ็ญเพียงเจ็ดวันพระปิยทัสสี พระปุสสะ พระเวสสภู พระโกนาคมนะทรงบำเพ็ญเพียรหกเดือนพระโคดมทรงบำเพ็ญเพียรหกปี ความแตกต่างกันแห่งพระรัศมีพระมังคะและมีพระรัศมีแห่งพระศีระแผ่ไปในหมื่นโลกธาตุพระปทุมุต มีพระรัศมีแห่งพระ สรีระแผ่ไปสิบสองโยชน์หรือหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตรพระวิปัสสี มีพระรัศมีแห่งพระศีระแผ่ไปเจ็ดโยชน์หรือหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรพระสิขี มีพระรัศมีแห่งพระศีระแผ่ไปสามโยชน์หรือสี่สิบแปดกิโลเมตรพระกกุสันทะ มีพระรัศมีแห่งพระศีระแผ่ไปสิบโยชน์หรือหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรพระโคดม มีพระรัศมีแห่งพระศีระแผ่ไปหนึ่งวาหรือสองเมตรโดยรอบในขณะที่พระทุเจ้าพระเอาพรองอื่นๆนั้นมีพระรัศมีแห่งพระศีระแผ่ไปไม่แน่นอน ความแตกต่างกันแห่งยานพระพุทธเจ้าบางพระองค์ออกมหาภิเนษกรมด้วยยานคือช้าง บางพระองค์ ด้วยยานคือม้าด้วยรถดำเนินด้วยพระบาทด้วยปราสาทหรือด้วยวอหรือเกี้ยวสำหรับคนหามให้นั่ง อย่างใดอย่างหนึ่งพระทีปังกรพระสุมนะพระสุเมธะพระปุสสะพระสิขีและพระโกนาคมนะ ออกมหาภิเนษกรมด้วยยานคือช้างพระโกณทัญญะพระเรวตะพระปทุมพระปิยทัสสีพระวิปัสสีและพระกกุสันทะออกมหาภิเนษกรมด้วยยานคือรถพระมังคลาพระสุชาตะพระอัฏฐทัสสีพระติสสะออกมหาภิเนษกรมด้วยยานคือม้าพระอนมทัสสีพระสิทธัตถะพระเวสสภูออกมหาภิเนษกรมด้วย ยาน วอหรือเกี้ยวสำหรับคนหามให้นั่งพระนารทะเสด็จออกมหาภิเนษกรมดำเนินด้วยพระบาทพระโสภิตะพระปทุมุตพระธรรมทัสสีและพระกัสสปะออกมหาภิเนษกรมด้วยปราสาทพระโคดมออกมหาภิเนษกรมด้วยยานคือ ม้า